I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ทีมงานผีผิดหวังเซอร์จิมกรณีเมสันกรีนวูดเดลิเมลนะครับได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้ทีมงานในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างพากันผิดหวังที่เซอร์จิมแรดคลิฟพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมปีศาจแดงอีกครั้ง โดยกองหน้าชาวอังกฤษถูกปีศาจแดงปล่อยตัวไปให้เคตาเฟ่ยืมตัวใช้งานเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา ซึ่งนักเตะจะไม่มีส่วนร่วมในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับ หลังจากเกิดคดีฉาว ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงนั้นเลยนะครับ หลังจากหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปี ได้ถูกจับพร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายแฟนสาว ส่งผลให้ถูกตัดออกจากทีมไปโดยปริยายนะครับในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แม้หลังจากนั้นคดีความจะถูกปัดตกทำให้เมสันกรีนวูดพ้นผิดแต่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้านกระแสสังคมไม่ไหวนะครับ ต้องส่งตัวกองหน้ารายนี้ไปให้กับเคตาเฟ่ยืมตัวใช้งาน ซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเซอร์จิมแรดคลิฟได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังจากซื้อหุ้นปีศาจแดงได้สำเร็จ ซึ่งมีตอนหนึ่งนะครับเซอร์จิมได้กล่าวถึงพร้อมเปิดโอกาสที่จะพิจารณาอนาคตของเมสันกรีนวูดอีกครั้ง และมีเสียงตอบรับทั้งเห็นด้วยและต่อต้านนะครับ ซึ่งล่าสุดเดลิเมลได้ระบุว่าทีมงานส่วนใหญ่ในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดประหลาดใจและไม่พอใจที่เซอร์จิมแรดคลิฟให้สัมภาษณ์ในทำนองดังกล่าว โดยปัจจัยสำคัญเป็นเพราะมีความหวั่นเกรงว่าอาจจะมีการจุดประเด็นให้ทีมงานและนักเตะหญิงของสโมสรออกมาต่อต้านอีกครั้ง รวมถึงกระแสสังคมนะครับที่พร้อมกลับมาโจมตีสโมสรอีกรอบ แม้ว่าเมสันกรีนวูดจะทำผลงานได้ดีให้กับเคตาเฟ่ด้วยการสอยตะข่ายไปเจ็ดประตูกับห้าแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ เกมในฤดูกาลนี้กระนั้นทีมงานส่วนใหญ่มองว่าไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องพิจารณาเรื่องหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปี ให้กลับคืนมาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับในอนาคต พอเริ่มจะมีแววได้กลับมาสักหน่อยก็มีคนออกมาต่อต้านทันทีนะครับสำหรับกรณีของเมสันกรีนวูดแบบนี้เมื่อไหร่สโมสรของเราจะพัฒนาสักทีนะครับถ้ามีคนประเภทนี้อยู่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร การที่เซอร์จิมจะให้โอกาสเมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมนั้น คิดถูกแล้วหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าถ้าได้เมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมนะครับทีมของเราจะสามารถเพิ่มศักยภาพในแดนหน้าให้กับทีมของเราในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเตรียมส่งฟอร์สันตัวจริงนัดแรกแทนฮอยลุนที่เจ็บโอมาลีฟอร์สันแนวรุกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้ลงตัวจริงนัดแรกนะครับในเกมที่จะพบกับฟูแล่มในค่ำคืนนี้เพื่อทำการทดแทนลาสมุสฮอยลุนที่ได้รับอาการบาดเจ็บตามรายงานล่าสุดนะครับจาก The Athletic ได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการฝึกซ้อมโดยการส่งโอมาลีฟอร์สันลงเล่นในสามประสานแดนหน้าร่วมกับมาคัสแรชฟอร์ดและอเลฮันโดกานาโชซึ่งคาดว่าในเกมนี้นะครับเอริกเทนฮักจะทำการส่งดาวเตะวัย สิบเก้า ปีลงสนามในฐานะ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์นี้โดยตัวเลือกของเอริกเทนฮักมีอย่างจำกัดนะครับเนื่องจากไม่มีลาสมุสฮอยลุนที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามนานถึง สาม สัปดาห์ด้วยอาการบาดเจ็บที่น่องขณะที่อองโตนี่มักซิยาวกองหน้าอีกคนก็เดี้ยงเช่นกันและจะต้องพักยาวจนถึงเดือนเมษายนนะครับสำหรับอองโตนี่มักซิยาวหลังเข้ารับการผ่าตัดบริเวณขาหนีบตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาสำหรับโอมาลีฟอร์สันประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม เอฟ เอ คัพนะครับด้วยการลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมนะครับที่พบกับวีแกนเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาโดยเขายังเป็นคนแอสซิสต์ให้กับคอบบี้ไมนูแอสซิสต์ทำประตูชัยนะครับที่เฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สี่ประตูต่อสามอีกด้วยซึ่งจนถึงขนาดนี้นะครับโอมาลีฟอร์สันลงสนามให้กับทีมของเอริกเทนฮักไปแล้วทั้งสิ้นสามเกมรวมทุกรายการโดยฟอร์สันจะหมดสัญญากับทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เท่านั้นและตอนนี้สโมสรก็กำลังดำเนินการนะครับเพื่อขยายสัญญาระยะยาวกับปีกทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบ รายนี้ให้อยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับการจะส่งดาวรุ่งลงมาแทนลับมุดฮอยลุนในเกมนี้เพราะเชื่อว่าดาวรุ่งรายนี้น่าจะกระหายที่จะอยากทำประตูมากเลยนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโยงนาเกรลมันกุนซือใหม่ปีศาจแดงอีกรายในตอนนี้ยูเลียนนาเกรลมันเป็นอีกหนึ่งรายชื่อนะครับที่ถูกโยงว่ามีโอกาสที่จะได้รับพิจารณาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอนาคตของเอริกเทนฮักยังอยู่บนความไม่แน่นอนนะครับหลังจากมีรายงานว่ากลุ่มทุนอินีออสสปอร์ตที่เข้ามาซื้อหุ้นบางส่วนในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะพิจารณากุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ในช่วงจบฤดูกาลนี้หากไม่สามารถนำทีมขึ้นไปจบ top four ได้และที่ผ่านมานะครับมีชื่อของโทมัสทูเคิลกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งถูกโยงไปยังโอลด์แทฟฟอร์ดรวมถึงแกมพอตเตอร์โดยสื่อได้ระบุว่าแกมพอตเตอร์เป็นคนที่เซอร์จิมแรดคลิฟชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับและรายงานล่าสุดจากสปอร์ตโซนนะครับสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสได้ลงข่าวว่าในตอนนี้อินีออสสปอร์ตได้วางตัวยูเลียนนาเกรลมันให้เป็นตัวเลือกลำดับแรกกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงเพราะทีมงานชุดใหม่ของปีศาจแดงพวกเขาชื่นชอบการทำงานของยูเลียนนาเกรลมันเป็นอย่างมากและพร้อมที่จะวางแผนระยะยาวร่วมกับเทรนเนอร์วัย สามสิบหก ปีรายนี้ณตอนนี้นะครับนาเกรลมันมีสัญญากับทีมชาติเยอรมนีจนถึงช่วงจบรายการฟุตบอลยูโร สอ องพันยี่สิบสี่ กลางปีนี้ และที่ผ่านมาอดีตกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกปัดที่จะตอบเรื่องอนาคตของตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทุกอย่างยังอยู่ในการตัดสินใจของเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานชุดใหม่กระนั้นสื่อแดนน้ำหอมได้เชื่อว่ายูเลียนนาเกรมันกลายเป็นทางเลือกลำดับแรกนะครับหากทีมปีศาจแดงตัดสินใจแยกทางกับเอริกเทนฮากหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับทีมหัวตารางซาอุจ้องดึงกาเซมิโร่ร่วมทีมไทม์สปอร์ตรายงานว่ากาเซมิโร่เป็นเป้าหมายของทีมหัวตารางซาอุดิอาระเบียในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยกองกลางชาวบราซิลถูกโยงกับสโมสรตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาบวกกับสถานการณ์ในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดที่ไม่มีความแน่นอนนักแม้ที่ผ่านมาจะยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมเอริกเทนฮากแต่ทางกาเซมิโร่ก็ถูกสื่อรายงานเรื่องการย้ายทีมทุกสัปดาห์นะครับล่าสุดนักข่าวชื่อดังอย่างพอเฮิร์บนะครับจากไทม์สปอร์ตได้เผยว่ากาเซมิโร่เป็นหนึ่งในขุนพลจากเวทีพรีเมียร์ลีกที่ถูกทีมจากซาอุดิอาระเบียจับตามองให้ความสนใจและพร้อมดึงตัวไปร่วมทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้รายงานได้เผยไปต่อว่าทีมที่สนใจกองกลางวัย สามสิบสอง ปีคือสโมสรหัวตารางสี่อันดับแรกโดยตอนนี้มีอันฮีลานอันนัสเซอร์อันอารีและอันตาวอนนะครับอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวที่น่าสนใจคือสามสโมสรข้างต้นมาจากกลุ่มทุนใหญ่เดียวกันก็คือ พี ไอ เอฟ ของซาอุดิอาระเบียทำให้มีโอกาสที่จะเข้าหากาเซมิโร่นะครับเพื่อเสนอสัญญาสุดงามให้นักเตะได้พิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตอนนี้กาเซมิโร่มีสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยรายงานได้เผยว่าปีศาจแดงพร้อมหารือนะครับหากได้ค่าตัวที่เหมาะสมคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับจะได้ดวลกันสนุกขึ้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาถูกใจทัศนคติเซอร์จิมมุ่งมั่นพาแมนยูคืนความยิ่งใหญ่โจเซฟ กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำการระบุว่าส่วนตัวแล้วประทับใจที่เซอร์จิมแรดคลิฟมุ่งมั่นที่จะพาทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่เหนือเรือใบสีฟ้าให้ได้โดยมองว่านั่นเป็นทัศนคติในการทำทีมที่ถูกต้องโจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าตนไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับที่เซอร์จิมแรดคลิฟกล่าวว่าต้องการทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าเรือใบสีฟ้าให้ได้พร้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับที่ผู้บริหารปีศาจแดงมีความมุ่งมั่นแบบนั้นแรดคลิฟเพิ่งประสบความสำเร็จในการเข้าถือหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนยูพร้อมมีอำนาจบริหารด้านฟุตบอลแบบเต็มตัวแล้วนะครับในตอนนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าตั้งใจจะพาทีมกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษพร้อมเขี่ยทั้งแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลตกจากบัลลังก์ให้ได้หลังโดนถามถึงการให้สัมภาษณ์ของแรดคลิฟแล้วนั้นกวาร์ดิโอลาก็บอกว่า ประเด็นหลักมันไม่ใช่เรื่องการมานั่งกังวลแมนยูไนเต็ดผมค่อนข้างมั่นใจว่าเมื่อมีเซอร์จิมแรดคลิฟและคนอื่นๆเข้าไปทำงานด้วยแล้วนั้นยูไนเต็ดก็จะมีการพัฒนาที่ดีผมรู้สึกว่าพวกเขารู้ดีว่าจำเป็นต้องทำอะไรบ้างนั่นคือการแต่งตั้งคนที่สำคัญซึ่งมีประสบการณ์ในวงการแบบโชกโชนเพื่อทำให้โปรเจกต์มันดีขึ้นตอนที่ทีมของผมยังเทียบกับหลายทีมไม่ได้นะผมมักจะชื่นชมทีมเหล่านั้นอยู่เสมอและคิดว่าเราจำเป็นต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะลดช่องว่างจากทีมเหล่านั้นให้ได้เพื่อที่จะดวลกับทีมเหล่านั้นให้ได้อย่างสูสีพวกเขาต่างก็เป็นคนที่มีจิตวิญญาณการแข่งขันสูงถ้าพวกเขาอยากถูกตัดสินเป้าหมายที่ทำได้แบบสบายๆพวกเขาคงไม่มีทางมาถึงจุดเดียวกับพวกเราได้หรอกเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ครับสำหรับคลิปนี้
I got a bottle of Patron and some Lysol.
แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby. Let